ถ้าหลุด low ครับ ถ้าพี่จะขยับเส้นนี้มันต้องหลุด low ข้างล่างมาก่อนครับ ถ้าพี่จะขยับมันต้องหลุด low ครับ ตอนนี้ผมจะไม่ขยับเพราะว่ามันยังไม่หลุด low ครับ ในส่วนของ speed line ต้องทำให้เขาหลุด low ก่อนเราถึงจะขยับ โอเคไหมครับพี่ๆนะครับ ถ้ามีจุดเข้าอีกจะเข้าแจ้งเข้าไปในห้อง วี ไอ พี พี่ๆท่านไหนอยากจะเข้าห้อง วี ไอ พี ก็ไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับ ขั้นตอนต่างๆนะครับ อยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ทำตามขั้นตอนต่างๆนะครับ แล้วก็พี่ๆท่านไหนที่สนใจที่จะรับ rebate คืน ห้า เหรียญนะครับ รับของของขวัญนะครับ พี่ก็สามารถทักหาน้องแอดมินได้ที่หน้าโปรไฟล์ด้วยเช่นกันนะครับ ได้ rebate คืนก็คือ cashback คืนนะครับ แล้วก็เติมครั้งแรกนะครับ ก็จะได้เพิ่มอีก ห้าสิบ เปอร์ด้วย ครั้งที่สองได้ ยี่สิบ นะครับ และใครที่อยากจะเรียนนะครับ วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิงหานี้นะครับ โรงแรมแมนฮะแมนดารินนะครับ สิบเจ็ด สิบแปด โรงแรมแมนดารินก็ไปเจอกันได้นะครับ ผมเองก็จะเป็นคนสอนตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งจนถึง สิบเจ็ด อ่า ห้าโมงเย็น ห้าโมงครึ่งนะครับ สองวันเต็มๆนะครับ ที่เราจะอัดความรู้เข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็นั่งไล่ทำสไลด์ใหม่ ทำไม่ทำไม่ได้ทำสไลด์ใหม่ ทำสไลด์เพิ่ม ทำสไลด์เพิ่มเข้าไปนะครับ เพื่อที่สไลด์ที่เคยทำไว้แล้วก็จะทำเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ เพื่อให้จุดตรงไหนที่มันยังเป็นจุดบอดที่เรารู้สึกว่าน่าจะทำให้พี่ๆหลายๆคนเข้าใจได้มากกว่านี้ ก็จะเติมเพิ่มเข้าไป ฉะนั้นเวลามันก็จะใช้เยอะขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ เวลาก็จะใช้เพิ่มกว่าเดิมอีก ใครได้ออกตลาดแล้วออกเลยนะครับ พักผ่อนนะครับ ถอน กดถอน กดถอนนะครับ ง่ายที่สุดนะครับ กดถอน แล้วก็ไปใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยเอาใหม่ ตื่นเช้ามาวางแผน เก้าโมงถึงสิบโมงเจอกันเหมือนเดิม เก้าโมงถึงสิบโมงเจอกันเหมือนเดิม แล้วก็พอ เก้าโมงถึงสิบโมงเจอกันเหมือนเดิม วางแผนเสร็จก็รอเทรดตามแผน รอเทรดตามแผน ทำตัวเป็นแบบนี้ทุกวัน ทุกวัน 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 ทุกวันคือทุกวันครับ ทำตัวแบบนี้ทุกวันคือทุกวันครับ ทำ